เรียนผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนวัดแสงสรรค์ ผมนายอุดมโพธินำแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรรค์ ในวันนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่ทางโรงเรียนวัดแสงสรรค์ จะได้ประชุม เพื่อสื่อสาร ให้ท่านผู้ปกครอง และนักเรียน มีความรู้มีความเข้าใจตรงกัน ในการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ดังนี้ เรื่องที่ 1 เรื่องการเปิดเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ในเรื่องนี้ขอเรียนว่าทางโรงเรียนและคณะครู อยากเปิดให้กับเด็กนักเรียน มาเรียนที่โรงเรียน อย่างมาก ถึงแม้ว่า โควิดกำลังคลี่คลาย เบาบางลง แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้ เพราะทางสบค.จังหวัดปทุมธานี จะต้องมีการตรวจประเมิน โรงเรียนว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะการฉีดวัคซีนของนักเรียน และการฉีดวัคซีนของผู้ปกครอง 2. ต้องสำรวจว่าโรงเรียนมีความพร้อมด้าน ATK ไว้สุ่มตรวจนักเรียนอย่างเพียงพอหรือไม่ 3. ดูอาคารสถานที่ต่างๆ ซึ่งตรงนี้ไม่น่าหนักใจ เพราะว่าอาคารสถานที่เรามี เพียงพอ ถ้าหากว่าคณะกรรมการที่สบค.จังหวัดปทุมธานีได้มาตรวจ ว่ามีความพร้อมโรงเรียนก็สามารถเปิดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการที่ เราจะเปิดนั้นเนี่ย ก็คงจะเปิดได้ในระดับชั้นมัธยม 1 ถึงมัธยม 3 เป็นลำดับแรก ถ้าเปิดได้ ก็คงจะมีการจัดกรุ๊ป A กรุ๊ป B มาเรียนได้ห้องเรียนละไม่เกิน 25 คนต่อวัน ส่วนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คงยังเปิดไม่ได้ ในขณะนี้ เนื่องจากว่า นักเรียนยังไม่ได้รับวัคซีน เนื่องจากว่าไม่มีวัคซีนฉีดให้กับ เด็กเล็กๆ ซึ่งก็จะมีนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ในบางส่วนนะครับจำนวน 59 คนที่มีอายุครบ 12 ปี ได้ฉีด นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ฉีดไปแล้ว 39 คนในรอบแรก สำหรับจังหวัดปทุมธานีของเรา ถ้าภายในเดือน ธันวาคมนี้ ก็อาจจะมีโรงเรียนที่มีความพร้อม ที่ได้รับการประเมินไปก่อน เปิดเรียนได้ ก็อย่างเช่นพวกมัธยมขนาดใหญ่ และก็โรงเรียนเอกชนที่มีความพร้อม ก็คงจะทยอยเปิดไป ส่วนสำหรับโรงเรียนวัดแสงสรรค์ของเรานั้น น่าจะมีโอกาสได้เปิด ในตอนปีใหม่ ปี 2565 ครับ เรื่องที่ 2 ที่อยากจะพูดคุย กับผู้ปกครองก็คือเรื่องอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมของนักเรียนชั้นอนุบาล ปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในเรื่องของอาหารกลางวันและนมนั้น นะครับโรงเรียน ก็จะ จ่ายเป็นเงินสด นะครับสำหรับอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียนส่วนนมก็คงเป็น นมกล่อง นะครับซึ่งเราจะได้รับจากเทศบาลนครรังสิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาคเรียนที่ 2/2564 เรายังไม่ได้รับเงินจัดสรร มาจากเทศบาลนครรังสิต ถ้าหากว่าเราได้รับแล้วเราก็จะจ่ายให้กับผู้ปกครองในทุกสิ้นเดือนครับ เรื่องที่ 3 เรื่อง การ ช่วยเหลือผู้ปกครองโดยการคืนเงินค่าเรียนคอมพิวเตอร์ ทางโรงเรียนวัดแสงสรรค์ ตระหนักถึงความเดือดร้อนของผู้ปกครองจึงได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็มีมติ เห็นชอบให้คืน เงินค่าเล่าเรียนคอมพิวเตอร์ ที่เก็บมาในปีการศึกษา 2564 จำนวนครึ่งหนึ่งคือคืนคนละ 250 บาทสำหรับผู้ปกครองที่จ่าย ซึ่ง ในโอกาส เทอมที่ 2 โรงเรียนก็จะถือโอกาสจ่ายไปพร้อมกับอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม ที่ผู้ปกครองจะได้รับในเดือนแรก เรื่องที่ 4 เรื่องเชิญชวนผู้ปกครองฉีดวัคซีน ในตอนนี้ทางรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้กับ ผู้ปกครองได้ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไป ในหลายสถานที่ ทางโรงเรียนวัดแสงสรรค์จึงอยากจะเชิญชวนและขอความร่วมมือ ผู้ปกครองทุกท่านได้ลงทะเบียน ไปฉีดวัคซีน ให้ครบ ทุกท่าน ซึ่งหากว่าผู้ปกครองฉีดวัคซีนได้ครบ 100% ก็แสดงว่านักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นป.6 ก็จะอยู่กับ ผู้ปกครองที่ มีความเสี่ยงน้อย เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานั้นคุณครูและบุคลากรทุกคนได้ฉีดหมดแล้ว ถ้าหากว่าโรงเรียนเปิดได้ มีข้อมูลครบ ผู้ปกครองฉีดครบ ครูฉีดครบ ทางรัฐบาลอาจจะสั่งเปิดโรงเรียนได้ทุกโรงเรียนในประเทศไทย จึงแจ้งมาขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ร่วมกันลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับ เรื่องที่ 5 เรื่องดูแลบุตรหลานให้ตั้งใจเรียน ขณะเรียนอยู่ที่บ้าน โรงเรียนมีความเห็นใจผู้ปกครองที่ต้องทำงานหนัก และยังมาต้องดูแลนักเรียนในการเรียนการสอนที่บ้าน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ อย่างไรก็ตามเราคงต้องช่วยกัน ผู้ปกครองคงต้องช่วยดูแลบุตรหลานเรื่องการเรียน เสริมการสอน เป็นครูให้กับลูก จึงจะทำให้ลูกได้รับความรู้อย่างดี ก็หวังว่าท่านผู้ปกครองคงจะเข้าใจในสถานการณ์เช่นนี้ ท้ายที่สุดนี้ทางโรงเรียนวัดแสงสรรค์หวังว่าสถานการณ์ต่างๆของโรคติดเชื้อโควิด 2019 คงจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วในเร็ววันนี้ และก็หวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนเช่นเดิมอย่างมีความสุข และขอให้ทุกคนสู้ๆ แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ